สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายไว้นะครับ วันนี้นะครับผมหลังเกมนะครับผมเนี่ยเพิ่งจบไปเลยเมื่อกี้มันมาก แต่ก็เป็นเกมที่มีความผิดพลาด เกี่ยวกับแผงเกมรับอะไรหลายๆอย่างเมื่อ ตัว cover ที่ดีที่สุดของเราไม่อยู่ครับอย่างราฟาเอลวารานนะ เรามาดูหลังเกมกันดีกว่าครับผมว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับทีมของเรานะครับไปดู 11 รายชื่อตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนครับ รายชื่อตัวจริงนะครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมันมี คาดหวังก่อนเกมที่ผมทำไว้นะคลิปที่แล้วลองไปฟังดูก็ผมคิดว่าเทนฮากจะ rotation มากกว่านี้ซะอีกแต่ว่า เขา rotation ค่อนข้างน้อยนะ เป็นตัวจริงค่อนข้างเยอะซะด้วยซ้ำสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นเดวิดเดเคอาร์นะครับผมซึ่งผมคาดว่าจะใช้ไอ้ผู้รักษาประตูสำรองนะที่ยืมมาจากทางไอ้นั่นนะ จำชื่อไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับผม คู่เซนเตอร์อย่างที่คาดเลยครับเป็นทางลิซานโดมาติเนสนะครับจับคู่กับทาง วิตอร์ลินเดเลฟนะครับแบ็กซ้ายนะครับตอนแรกคาดว่าลูกชอจะได้ลงเป็นตัวจริงแต่เขาไม่ได้ลงอ่ะเขาได้ลงเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนะแล้วลงมาเล่นโคตรดีนะครับแบ็กซ้ายเป็นไทเรลมาเลเซียครับแบ็กขวาเป็นทางเดียโกดาโร่นะครับ คู่แดนกลางนะครับวันนี้ ตอนแรกคิดว่าเฟสจะได้ลงเป็นตัวจริงก็ไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับเป็นคาเซมิโร่ กับทางคริสเตียนเอริกเซนนะครับหน้าไอ เบอร์10เป็นบูโน่เฟรนันเดสครับส่วน ด้านหน้า3ตัวนะครับผม ขัดใจผมนิดนึง ก็คือพี่โดลงเป็นตัวจริงผมคาดว่าพี่โดจะ ลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมในช่วงท้ายๆในครึ่งหลังแต่ก็ พี่โดหน้าเป้าครับผมทาง ฝั่งขวาเป็นอันโตนี่นะครับฝั่งซ้ายนะครับเป็นทางจาดอนซันโชนะครับ รูปเกมในครึ่งเวลาแรกแทบจะไม่มีอะไรเลยครับเป็นเกมที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพยายามบุกคู่แข่ง บุกครองบอลบุกครองบอลบุกแล้วก็สามารถเล่นบอลด้วยเท้าได้ค่อนข้างโอเคนะครับในช่วงของครึ่งเวลาแรกนะ เล่นบอลด้วยเท้าพยายามต่อบอลด้วยเท้าแล้วก็พยายามบุกใส่ มีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับจากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับยิงวืดบ้างออกบ้างยิงติดเซฟบ้างในครึ่งแรกประมาณ 3-4 ทีได้ นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับผมจนกระทั่งนาทีที่ประมาณ30 นิดๆนะ34 35 ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้เพิ่งดูจบยังไม่ ได้จดไม่ได้อะไรไว้เลย ประมาณ 34 35 นะครับโดนลูกสวนกลับของทางโอโบเนีย ใครยิงวะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหชื่ออ่านยากเลยขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันนะครับโดนลูกสวนกลับลูกนั้นครับผม เป็นความผิดพลาดนะครับจากเทเรลมาเลเซีย นะครับลูกรักคนหนึ่งของเอริกเทนฮากครับวันนี้ทำพลาดมากๆคือ แม่งยืนเป็นตัวสุดท้ายอ่ะของแผงเกมรับนะตอนนั้นอ่ะ ซึ่งทีมกำลังบุกอยู่แล้วไปเล่นยากครับจะไปคล้องบอลมาเล่นแต่ โดนสกัดอ่ะโดนบล็อกไว้ได้ ซวยเลยทีเนี้ยเรียบร้อยนะครับผมโดนสวนกลับ 3-1 ผมจำได้เลยวิ่งมาโอ้โหแม่ง ลูกเนี้ยถ้าโอโบเนียยิงไม่เข้านะ แฟนโอโบเนียบ่นแน่ๆในสนาม แต่ยิงเข้าครับ สวยด้วยยิงเข้าสามเหลี่ยมนะครับ DKR ก็หมดสิทธิ์รับไปนะลูกนั้นก็โดนนำไป1-0ครับครึ่งเวลาแรก หลังจากนั้นเกมของโอโบเนียนะครับดีขึ้น พยายามต่อบอลสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมกับรวน พยายามที่จะเอาบอลคืนมาพยายามที่จะสวนกลับเร็วพยายามที่จะเขาเรียกว่าไงพยายามที่จะ โยนบอลขึ้นหน้าครับไปวัดกันตรงหน้าว่า ใครจะดีกว่าระหว่าง แผงเกมรับกับทางเกมรุกของเราแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงของเวลาครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังนะครับเริ่มต้นมานะครับผม เทนฮากได้เปลี่ยน2ตัวเลยก็คือ เอาทางมาเลเซียที่พลาดออก แล้วเอา จอร์แดนซันโชนะครับที่จ่ายบอลมาให้กับทาง มาเลเซียนะครับออกนะครับเอา มาคาราฟอร์ดนะครับผมแล้วก็ทาง ลูกชอลงมาทางฝั่งซ้ายเปลี่ยนเลย เกมลุกฝั่งซ้ายเปลี่ยนครับเกมรับฝั่งซ้ายเปลี่ยน ทำให้เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม่งไม่รู้ดิสำหรับผมนะ เหมือนกับเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนี่ยบอลของเทนฮาก เนี่ยที่เราอยากจะเห็น เกมฝั่งซ้ายเราดีขึ้นมากๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมรุกและเกมรับเขาเจาะฝั่งซ้ายเราแทบจะไม่ได้เลย มันทำให้ เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูไหลลื่นขึ้นมากๆจนมาถึงนาทีที่3 53ไหม52 53นะครับ เป็นความสุดยอดของ ใครดีอะ ลูกยิงของมาคารัสฟอร์ดไหม แม่งยิงสวยมากลูกนั้น คือเป็นลูกที่ บูโน่นะครับผมแทงมาดื้อๆนี่แหละแรดฟอร์ดก็หลุด ไม่ใช่แทงดิโยนมาโยนยาวๆลูกนั้นมันอีกลูกหนึ่งลูกแทงของมาร์ติเนสเนาะ บูโน่เฟร์นันเดสครับโยนยาวฟืด มาคารัสฟอร์ดเอาบอลลงตอนแรกนึกว่าเสียแล้วนะครับแต่คล้องบอลกลับมาเล่นได้ แล้วที่สำคัญครับลูกนี้ต้องชมไปที่คริสเตียโนโรนัลโดด้วยครับวิ่งฉีกออกไปด้านซ้ายนะครับให้ ตัวประกบของทาง มาคารัสฟอร์ดวิ่งตามไปเหมือนกับพะวงหลังอะว่าเฮ้ย แรดฟอร์ดมันจะตอกส้นไหมวะอะไรประมาณเนี้ยแรดฟอร์ดกลับคล้องเข้าขวาครับแล้วก็ยิงปั่นงโค้ง เข้าเสาไกลลูกนี้สวยมากครับผมแต่ตามตีเสมอได้2-1นะครับในนาทีที่ประมาณ50นิดๆ52 53นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เราได้ทำการเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวเอาบรูโน่ออกในนาทีที่62นะครับในนาทีที่62นะเอาบรูโน่ออกแล้ว เอา มาซิยาลงมานะครับหวังผลละนะครับผมเราจะเอาลูกประตูขึ้นนำให้ได้ แล้วก็ตามนั้นเลยครับ เป็นลูกที่ลิซันโดมาร์ติเนสนะวันนี้แม่งเด่นมาก คือทั้งเกมรับทั้งเกมลุก แทงลูกนั้นน่ะคือ โอโมเนียลูกเจอลูกแทงของลิซานโดตัวเนี้ยมาประมาณ 3-4 ลูกแหละแต่ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำอะไรไม่ได้แต่ลูกนี้ครับ แทงมาอีกลูกหนึ่ง นะครับมาคาราฟอร์ดครับได้ตอกส้นนะครับให้กับทางมาซิยาวครับมาซิยาวก็แปะเข้าขวาแล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าเสาแรกไม่ปั่นโค้งเลยเฮ้ยยิงยัดเสาแรกต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ายิงยัดเสาแรกไปนะครับสวยงามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำ2-1ครับ หลังจากนั้นนะครับผมนาทีที่ประมาณเท่าไหร่วะ คือเกมมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเลยเดี๋ยวนะ นาทีที่ประมาณ80ไหม80นิดๆนะครับผม80นิดๆครับมาคารัสฟอร์ดนะครับยิงประตูที่2ของตัวเองนะครับผม เป็นลูกที่ เขาสปินบอลขึ้นมาตอนแรกเล่นเกมรับอยู่ จะเล่นเกมสวนกลับครับเปลี่ยนจังหวะเกมได้เร็วมากมาคารัสฟอร์ดคือแตะแล้ววิ่ง แล้วโอโบเนีย2คนอยู่ตรงนั้นวิ่งไม่ทันมาคารัสฟอร์ดอ่ะ คือทั้ง2คนเลยอ่ะวิ่งไม่ทันมาคารัสฟอร์ดมันเป็นอะไรที่แบบพี่มาคารัสฟอร์ดมึงเล่นเวอร์มากลูกเกมเนี่ย แตะมาแล้วหลุดเลยอ่ะหลุดยาวเลยมาคารัสฟอร์ดนะครับได้กระชากบอลยาวๆนะครับมา จ่ายให้กับทาง โรนโดครับ โรนโดปาดเข้ามามาคารัสฟอร์ด tap in เข้าง่ายๆนะครับนำ3-1ตอนแรกคิดว่าเกมแม่งขาดแล้ว <laughs> โอโมเนียได้ลูกส้มหล่นครับถามว่าลูกส้มหล่นไหมก็ไม่นะครับเป็นความผิดพลาดนะครับของทาง ใครว่าวิตอร์ลินเดเลิฟนะครับผมที่ เหมือนกับมาเลเซียเลยคือจะเล่นยากครับจาก แตะบอลยาวแล้วก็ทางโอโบเนียฉกบอลไปเล่นได้แล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับ DKR ก็ช่วยอะไรไม่ได้3-2นะครับจบเกมนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับเอาชนะโอโบเนียไปได้แบบ บุดวิดนะครับ3-0 2 3-0 3-2นะครับเอาชนะไปได้นะครับ ถามว่าเกมนี้ผมอยากพูดถึงใครสับรายบุคคลบ้าง เราไปดูรายบุคคลกันดีกว่าสำหรับ WDKR เนาะ WDKR วันนี้นะครับเสีย2ประตู ประตูแรกถามว่า โอเคแหละนะครับมันเป็นลูกสวนกลับลูกเร็วแล้วก็คนยิงได้ดีด้วยนะครับ DKR ก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับส่วนการเล่นบอลด้วยเท้าของ WDKR วันนี้นะครับยังมีข้อผิดพลาดยังมีอะไรอยู่เนาะนะครับการเสีย2ประตูไม่ใช่อะไรที่ดี สำหรับผู้รักษาประตูครับ นี่คือ WDKR สำหรับผมนะ ส่วนนะครับตัวจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตัวจริงไปก่อนเนาะ คู่เซนเตอร์วันนี้ ลิซันโดมาติเนส กับทาง ราฟาเอลวารานทั้งสองคนลิซันโดมาติเนสกับทางวิตอร์ลินเดเลฟทั้งสองคนนะ วันนี้ลิชาเล่นเด่นครับไม่ว่าจะเป็นทางเกมลุกและเกมรับนะครับส่วนนะครับผมทางลินเดเลฟวันนี้เหมือนลิซันโดมาติเนสขาดคู่หูครับ เหมือนกับเขาเล่นไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่ นะสำหรับผมนะ โอเคครับ ลินเดเลฟอาจจะเป็นตัว cover ที่ดีคนหนึ่งนะครับผมแต่ไม่รู้สิ บางทีเหมือนกับลิซ่าเล่นอยู่คนเดียวอะ บอลพุ่งเข้ามาติดลิซันโดบอลโด่งเข้ามาติดลิซันโดลิซันโดแม่งโคตรแบกเลยวันนี้เกมรับอะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ลิซันโดแม่งโคตรแบกถ้าถามว่า2คนเนี้ย คะแนนเกมรับผมให้ลิซันโดเยอะกว่าเกมรุกลิซันโดเยอะกว่าส่วนลินเดเลิฟครับมีข้อผิดพลาดแล้วก็ส่วนร่วมกับเกมรับผมว่าน้อยกว่าทางลิซันโดมาติเนสนะครับส่วนนะครับผมแบ็กซ้ายวันนี้ถ้าเป็นตัวจริงนะนับตัวจริง เจ้าหนูมาเลเซีย หลังจากที่เขาพลาดลูกนั้นแล้วคือตอนแรกเขาเล่นโอเคสำหรับผมนะตอนแรกคือเขาเล่นโอเคมากตั้งแต่นาทีที่1มาถึงนาทีที่30กว่าๆก่อนที่เขา จะเสียเหลี่ยมลูกนั้นอ่ะ เขาเล่นได้ดีครับตามมาตรฐานของมาเลเซียแต่เมื่อเขาเสียความมั่นใจเมื่อเขาเสียเหลี่ยมลูกนั้นแล้วปุ๊บ เหมือนกับ ใจเข้าไปเลยอ่ะ จิตใจเข้าไปเลยอ่ะ เข้าบอลพลาดบ้างเข้าบอลวืดบ้าง จ่ายไม่ดีบ้างมีครับ สำหรับ ติโรมาเลเซียวันนี้นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่นะครับเอริกเทนฮากเปลี่ยนเข้าออก นะครับส่วนทางขวานะครับวันนี้เดียโกดาโร่นะครับผมก็ตามมาตรฐานดาโร่ครับผมว่า แน่นอนถ้าลูกนั้นเขายิงนะเขาตัดสินใจยิงโดยที่ไม่ส่งให้ ทางคริสเตียโนโรนัลโดนะผมว่าเขาหล่อเลย แต่ว่าโอเคครับความอยากปั้นเพื่อน ความที่อยากปั้นลูกพี่ใหญ่ มันมาครับ มันมาแน่นอนนะครับ ตามมาตรฐานนะครับสำหรับดาโร่สำหรับผมนะมีหลุดมีอะไรบ้างปกติ เหมือนกับ อยากได้ร่างทองมากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับทางเดียโกดาโร่นะครับ แดนกลาง คาเซมิโร่ ค่าตัว50ล้าน กับการเล่นประมาณนี้แล้วทีมเสีย2ประตูผมว่า คาเซมิโร่ควรจะทำได้ดีมากกว่านี้อีกนิดนึง ยังมีที่จังหวะที่คาเซมิโร่เล่นยากแล้วเสียบอลช่วงต้นเกมมีครับ ยังมีการจ่ายบอลของคาเซมิโร่ ได้ ไม่ถึงเพื่อนบ้างเลยเพื่อนบ้างมีครับ ผมว่าคาเซมิโร่ อีกนิดนึงอะ เล่นให้เข้าขากับเพื่อนอีกนิดนึงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคาเซมิโร่นะการ cover พื้นที่ครับการสกัดบอลของเขาโอเคแล้วแต่ก็ยังมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะครับตามจังหวะบอลตามจังหวะเกมละครับนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับส่วนนะครับผมคริสเตียนอีริกเซนวันนี้เห็นผลได้ชัดครับเมื่ออีริกเซน เขาเรียกว่าได้อะไรวะ ได้พื้นที่ในการเล่นบอลไม่เหมือนกับเกมที่เราเจอซิตี้อะ ซิตี้ไม่มีพื้นที่ให้กับอีริกเซนเล่นบอลเลยแต่นะครับวันนี้เจอกับโอโบเนียแล้วนะครับอีริกเซนมีพื้นที่ มีพื้นที่ในการเล่นบอล มีเวลาในการคิดว่าจะจ่ายไปตรงนี้ดีไหมจ่ายตรงนี้ดีไหม อีริกเซนมีผลมากครับกับการเอาบอลขึ้นหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนาะนะครับเกมนี้เห็นผลได้ชัดมากเมื่อมีอีริกเซนยืนอยู่ตรงนั้นเกมเรา เอาบอลขึ้นหน้าได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะบรูโน่ แฟร์นันเดสวันนี้ได้1แอสซิสต์นะครับผมว่าโอเคสำหรับเขามากนะครับผมการโฮบอลซ้ายขวา การลงมาช่วยเกมรับการเล่นเกมรุกของบรูโน่ แฟร์นันเดสตามมาตรฐานเขาเลยนะตามมาตรฐานของทางบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ ซ้ายจารอนซันโชวันนี้ เหมือนกับมาเลเซียเป๊ะเลย การเลี้ยงจี้ แน่นอนครับซานโชเลี้ยงจี้ได้แม่งโคตรดีอยู่แล้วนะครับ การจ่ายบอลการเล่นกับเพื่อนอะไรต่างๆจารอนซานโชเล่นได้ดีมากจนถึงจังหวะที่ เขาจ่ายให้มาเลเซียแล้วมาเลเซีย ทำพลาด หลังจากนั้นผมไม่เห็นซานโชคืนมาให้มาเลเซียเลยเห็นก็น้อยมาก เหมือนกับแหยงอะครับแหยงว่าเฮ้ยถ้ากูจ่ายกลับไปแล้วมันจะทำเสียอีกไหมอะไรประมาณนี้เหมือนแหยงอะ ประมาณนั้นเลยนะ มันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งที่สาเหตุที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งเวลาหลังครับ สำหรับทางจารอนซานโช ฝั่งขวาแอนโทเนียวันนี้ จังหวะวืดวาดครับลูกยิงลูกนั้นนะตัดเข้าในแล้วปั่นซ้ายลูกนั้นถ้าเข้านะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก จะยิงแบบนี้2นัดติดกันเลย ลูกที่ยิงซิตี้ก็แบบนี้เลยครับตัดเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นเข้าเสาไกลเหมือนกันครับ แอนโทนีวันนี้มีผลกับเกมรุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเยอะมากทางฝั่งขวานะโดดเด่นครับทางฝั่งขวาของแอนโทนีนะครับ พี่โด นะครับก่อนที่จะพูดถึงพี่โดครับผมขอโทษแฟนคลับพี่โดทุกคนด้วย คือวันนี้พี่โดได้โอกาสประมาณ10ครั้งได้มั้ง ผมไม่ได้นับอะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆประมาณแล้วกันนะ มากกว่า5แต่ไม่ถึง10ประมาณนี้ 6-7 ครั้งได้นะครับ ทั้งหลุดเองทั้งเพื่อนปั้นบ้างนะครับทั้ง ตามจังหวะบอลอะไรต่างๆบ้างหน้าเป้า คือถามว่าพี่โดเล่นได้โอเคไหมผมโอ้วันนี้พี่โดสำหรับผมนะ โอเคมากสำหรับเกม การเล่นกับเพื่อน การจ่ายบอลนะครับ การลงมาเชื่อมเกมนะครับ ตรงกลางของพี่โดโอเคทุกอย่างครับ วันนี้พี่โดขาดอย่างเดียวคือประตู เพราะพี่โดวันนี้ยืนหน้าเป้าแล้วโอกาสเยอะมากๆ แต่พี่โดยิงไม่เข้า มันอาจจะเป็นเพราะอะไรวะ ถ้าถามว่าพี่โดไม่มีจังหวะยิงไม่ใช่ครับ วันนี้จังหวะยิงโคตรเยอะ ถามว่าพี่โดไม่คมไม่ใช่ครับ พี่โดพิสูจน์เห็นมาแล้วว่าโคตรคม ยิงติดเซฟ ยิงติดกองหลัง ยิงชนเสาไปจังหวะหนึ่งจังหวะที่ดาโลจ่ายให้ลูกนั้นน่ะควรจะเป็นประตูมากๆเลย แต่ก็ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ไหม โอโบเนีย <laughs> ไปเยือนแซมปัสแล้วยิงไม่ได้อะไรประมาณนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่าพี่โดยิงไม่เข้าเพราะอะไร คือเห็นได้ชัดว่าเพื่อนทุกคนนะครับ เพื่อนร่วมทีมทุกคนอยากให้พี่โดยิงได้ครับ พยายามปั้นพี่โดแม่งสุดๆอะจ่ายบอลให้พี่โดได้หลุดหลายครั้งมาก ยิงไม่เข้า จังหวะโล่งๆเพื่อนไม่ยอมยิงบ้างนะครับ จ่ายให้พี่โด แต่พี่โดก็ไม่สามารถยิงประตูได้ในเกมนี้เป็นที่น่าเสียใจสำหรับผมนะ อื่นๆ การสร้างเกม การเล่นร่วมกับเพื่อน การลงมาเล่นนะครับ เกมรับ การลงมาเชื่อมบอลตรงกลาง ผมโอเคกับพี่โดมากกว่านี้ แต่ด้วยความเป็นกองหน้าเนาะ เราก็หวังว่าเขาจะยิงประตูได้ แต่เขายิงไม่ได้ครับ ก็เสียใจอยู่นิดนึง แต่ก็เอาใจช่วยพี่โดครับสำหรับผมนะ เอาใจช่วยพี่โดมากๆเลยเนาะ ตัวสำรองที่ลงมาครับ ได้ MVP สำหรับผมด้วย ได้ Man of the Match เลย ก็คือทางมาคาราฟอร์ด มาคาราฟอร์ดครับ วันนี้ 2 ประตู 1 แอสซิสต์ เป็นประตูที่สวยมาก ทั้ง 2 ลูก เป็นแอสซิสต์ที่สุดยอดมาก ตอกส้นให้กับอองโตนี่มาซิยาลนะครับ MVP เลยสำหรับผมนะ เล่นดีโคตรเปลี่ยนลงมาด้านซ้าย เกมลุกฝั่งซ้ายเปลี่ยนเลย จากจารอนซันโชที่เลี้ยงจี้แล้วบางทีเสียบอล แต่วันนี้มาคาราฟอร์ดเสียบอลยากมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไปกินอะไรมาก็ไม่รู้ มาคาราฟอร์ดเสียบอลยากมากทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเมื่อมีนะครับวงเล็บเลย เมื่อมีลูกชอเล่นร่วม มาคาราฟอร์ดจะเล่นได้ประมาณนี้ครับ เมื่อมีนะครับ เมื่อมีลูกชอเล่นร่วม มาคาราฟอร์ดจะเล่นได้ประมาณนี้ครับ เหมือนรู้ใจกันครับ เขาเป็นเพื่อนกัน เขารู้ใจกันอยู่แล้วนะทางลูกชอกับทางมาคาราฟอร์ดนะครับ ส่วนอันโทนี่นะครับอันโทนี่มาซิยาล <laughs> มาเที่ยวเรียกมาเที่ยวดีกว่าแม่งจะหลงละ ลืมละ มาเที่ยวนะครับผม ลงมาตอนแรกมายืนเป็น หน้าต่ำนะครับผมก็ ดันขึ้นไปเล่นเป็นหน้าคู่กับพี่โดเลยได้ยิง1ประตูด้วย ส่วนร่วมกับเกมผมว่าน้อยไปหน่อยแต่ว่าจังหวะที่เขาไม่มีบอลนะครับเขาสามารถวิ่งฉีกกองหลังได้เขาสามารถวิ่งทำให้กองหลังพะวงเขาได้อันนี้ผมชอบ แล้วก็เขาสามารถ พักบอลนะครับตรงในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างดีสำหรับออนโตนี่มาซิยาวนะครับเล่นได้ดีอีกหนึ่งคนนะครับ ส่วนเฟร็ดที่โดนเปลี่ยนลงมา แม็กทอมิเนที่เปลี่ยนลงมา ผมว่าอีสองคนเนี้ย มันไม่ควรจับคู่กัน <laughs> เหมือนกับลูกที่3ที่โอโมเนียได้นั่นแหละ ถ้าเป็นคาเซมิโร่นะผมว่าเข้าชาร์จได้ทัน เข้าชาร์จได้ทันจังหวะที่ ลินเดเลิฟเสียบอลนะ เพราะว่าถ้าเป็นคาเซมิโร่ชาร์จบอลได้ทันเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นหลุมโล่งๆเลยมันไม่มีใครอยู่อะแทนที่จะมีกองกลางของเราสักหนึ่งคนอยู่ตรงนั้นอะแต่กลับไม่มีใคร ผมว่าถ้าเป็นคาเซมิโร่อยู่ได้หยุดได้ แต่เมื่อเป็นเฟสกับแม็กทอมที่เราบ่นอะไรประมาณเนี้ย จับคู่กันแล้วเจ๊งครับ เสียเลย1ประตูอย่างที่เราเห็น แต่ เฟสเมื่อเขาโดนดันไปเล่นที่ พื้นที่สูงอ่ะเป็น box to box ผมว่าเฟสเล่นได้ค่อนข้างดีนะสำหรับผมนะ นี่คือทั้งหมดหลังเกมครับผมสำหรับคนที่ได้ Man of the Match สำหรับผมนะมาคาราฟอร์ดครับแน่นอนครับ2ประตู1แอสซิสต์เขาเล่นได้ดีมากๆนี่คือความรู้สึกหลังเกมครับถามว่า ผมโอเคไหมกับเกมนี้ผมโอเคกับวิธีการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ผมไม่โอเคกับผลสกอร์เราไม่ควรโดน2ลูก แล้ว เราไม่โดนเสีย โดนง่ายๆนะครับผมอย่างลูกสวนกลับของทางโอโมเนีย ถ้าเรามาเล่นแบบนี้ ในพรีเมียร์เพื่อนๆคิดดูครับ ทีมในพรีเมียร์เล่นสวนกลับดีๆทั้งนั้นนะมันจะโดนกี่ลูกอะ และเราจะยิงคืนเขาได้ไหม คิดแค่นี้พอนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมเป็นกำลังใจให้พี่โดนะวันนี้เพื่อนปั้นพี่โดเยอะมาก แต่พี่โดยิงไม่เข้าเองนะครับก็โทษใครไม่ได้โทษไปที่ตัวเองนะพี่โดนะ สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับความคิดเห็นส่วนตัวของผมคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างครับใครที่ดูจนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับผม LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับไปละนอน ตี 2แล้วครับเพื่อนๆยังไม่ได้นอนเลยบ๊ายบายจุ๊บ